ซื้อรถมือหนึ่งเป็นความคิดที่บ้ามาก นี่คือหนึ่งในแนวคิดของ Mr.O ซึ่งก็คือ ลูกค้าผมนะครับที่เขาซื้อคอนโดนะครับเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับทำไมถึงเขาถึงมีแนวคิดแบบนี้ คือเราได้นั่งคุยกันประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับระหว่างรอโอนคอนโดนะครับต่างชาติซื้อคอนโดได้นะครับแต่ซื้อบ้านไม่ได้นะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยแปลกมากเลย ซื้อรถมือหนึ่ง นะครับซึ่งเขามองว่าเป็นความคิดที่บ้ามากนะครับ ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นล่ะนะครับเอางี้แล้วกันเขาอะเคยมีแฟนเป็นคนไทยเยอะมากเลยนะแล้วก็มีแฟนคนหนึ่งหนึ่งในแฟนของเขาอะนะที่เคยคบกันนะ เงินเดือน 30,000 บาท แล้ว เขาก็ซื้อรถ แล้วไม่มีเงินเติมน้ำมัน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันแพงมากถูกไหมครับไม่มีเงินเติมน้ำมันก็เลยจอดรถไว้เฉยๆแล้วก็ใช้รถสาธารณะนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าแล้วทำไมคุณจะต้องซื้อรถในเมื่อ คุณสามารถขึ้นรถสาธารณะได้ขึ้นรถเมล์ก็ได้นะครับ แฟนเขาก็บอกว่าแฟนเก่าเขาก็บอกว่าเนี่ยการขึ้นรถเมล์เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ คนรวยเขาไม่ทำไงนะคนรวยเขาก็ต้อง นั่งรถยนต์มีรถส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับเขาก็บอกว่า มันฝรั่งไม่ได้คิดอย่างนั้นคนไทยคิดถึงหน้าตาเป็นหลักนะครับเงินเดือนขนาดเนี้ย แต่เอาเงินกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนทั้งหมดเนี่ยเอาไปซื้อรถซึ่งเขามองว่าการซื้อรถเนี่ยเป็น bad investment มากเป็นการลงทุนที่แบบไม่คุ้มค่าที่สุดเลยอะครับเพราะว่า รถเนี่ยมูลค่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ทำไมคนไทยคิดอย่างนั้นเขาก็เลยมองว่าคนไทยคิดถึงหน้าตาเป็นหลักนะครับหนึ่งในแฟนของเขาก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยเขาเงินเดือนอยู่ 30,000 นะแล้วผ่อนรถอะแค่ 7,000 บาทเอง 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองเขาก็บอกว่าโอ้ยได้เขาก็บอกว่าคิดให้ดีนะมันไม่ใช่ 7,000 บาทเขาบอกแฟนเขามันไม่ใช่ 7,000 บาทลองคิดคุณคิดดีๆ ซื้อมาคุณจะต้องดาวก่อนใช่ไหมแล้วก็มีค่าประกันด้วยนะครับค่า maintenance เข้าศูนย์ต่างๆเปลี่ยนยางด้วยนะครับแล้ว คอสที่สำคัญเลยสำหรับคนที่ซื้อรถมือหนึ่งแล้วเขาไม่ค่อยได้คิดถึงก็คือค่าเสื่อม นะครับเราจะดูแต่ ผ่อนได้เท่าไหร่ผ่อนไหวหรือเปล่าแต่เราไม่ได้ดูค่าเสื่อมนะเขาในนามของนักลงทุนคนหนึ่งนะครับซึ่งมีเงินสดพอที่จะซื้อคอนโดทีเดียว2ห้องนะครับประมาณ4ล้านบาทเงินสดนะเงินสดมากพอที่จะซื้อ Benz E-Class ใหม่ได้คันหนึ่งเลยแต่ทำไมเขาเดินเอานะครับเดินเอากับขึ้นรถเมล์เอาเขาไม่ซื้อรถ นะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นเขามองว่าไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยที่คุณ คุณมีนะแต่คุณไม่ได้มารวมสิ่งสำคัญก็คือตัวค่าเสื่อมนี่แหละ รถสมมติ1ล้านบาทค่าเสื่อมปีแรกจะหายไปประมาณ 25% หรือตกเดือนละประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นคุณผ่อนรถผ่อนเดือนละ 7,000 นะครับค่าน้ำมันเท่าไหร่ประมาณสัก 3,000 เจอค่าเสื่อมอีกประมาณ 25,000 ต่อเดือนดังนั้นน่ะคุณจะผ่อนรถจริงๆในช่วงปีแรกนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ เกือบ 40,000 บาท 30,000 ปลายๆเลยนะครับซึ่งเขามองว่าตรงนี้เป็น bad investment มากนะครับซึ่งฝรั่งเขาไม่ทำฝรั่งไม่ได้คิดคำนึงถึงหน้าตาเลยนะครับอันนี้แหละคือแนวคิดที่เขาให้มานะครับเขาว่าเอาเงินน่ะไปลงทุนดีกว่านะครับอะไรเดินได้ก็เดินเอานะครับใช้รถสาธารณะถูกจะตายนะครับแล้วก็การซื้อรถเนี่ย มันก็ดีสำหรับคนที่ มีเงินเหลือมากพอแล้ว แต่ไม่ได้ดีสำหรับคนที่ เงินเดือน 30,000 แต่ใช้เงิน 66% ของเงินเดือนมาเพื่อซื้อรถแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่า ค่าน้ำมันมันแพง นะครับในทางกลับกันถ้าเกิดคุณซื้อรถมาแล้วรถมันหาเงินได้มากกว่าที่คุณผ่อนอันนั้นเขาเรียกว่าการลงทุนนะครับ อันเนี้ยซื้อรถมาเพื่อสนองนิดส่วนตัวโดยที่การเงินยังไม่พร้อมนะครับเขาก็เลยมองว่ามันไม่ใช่การลงทุนนะครับผมเจอพี่คนหนึ่งเขาเป็น CEO บริษัทหนึ่งแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะเขาบอกว่า มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่แย่มากของเขาครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือซื้อรถยุโรป ซึ่งบ้านเขาก็ใช้รถยุโรปอยู่แล้วนะแล้วมันพังพอดีเขาก็เลย ขับรถเลยซื้อรถยุโรป4ล้านกว่าบาทเงินสด นะครับเขาบอกว่าครั้งนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในชีวิตนะครับแน่นอนมันขับดีมันขับมั่นใจนะครับแต่เชื่อไหมเขาใช้มา 4-5 ปีเนี่ยค่าซ่อมประมาณ 800,000 นะครับแล้วรถอ่ะ4ล้านขายได้ล้านกว่าๆหายไป3ล้านเขาก็เลยมองว่า <laughs> ไม่เอาแล้วรถยุโรปนะครับแม้ว่าเขามีเงินเยอะมากเลยนะตอนนี้เขาใช้กระบะ นะครับซึ่งเขามองว่าขนได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปไหนก็ได้นะครับ maintenance ก็ต่ำนะครับซึ่งอันนี้แต่ละคนเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดใช่ไหมครับแต่ว่า ในมุมมองของนักลงทุนที่ผมเจอมาหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาคิดอย่างนี้นะ เขาคิดถึงว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เพราะผมก็ซื้อรถมือหนึ่งเหมือนกัน ผมก็บอกเขาว่าเนี่ยรถคันเก่าอะที่แฟนผมใช้เนี่ยค่าน้ำมันเดือนหนึ่ง 8,000 กว่าบาท ซื้อรถใหม่เนี่ย เป็นรถไฟฟ้าด้วยนะ ซื้อรถใหม่เนี่ยผ่อนเดือนละ 11,000 12,000 นั่นก็เพิ่มอีกประมาณสัก 3,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง เขาบอกว่าก็จริง มันก็จริงแต่จะดีกว่าไหมที่คุณซื้อรถ ปีใหม่ สำหรับคนที่ต่อจากคนที่แบบซื้อรถมือหนึ่งแล้วเขาผ่อนไม่ไหวอ่ะ 4-5 เดือนเขาผ่อนไม่ไหวคุณก็ไปซื้อต่อเขาดังนั้นคุณจะได้ discount ส่วนลดมาประมาณ 25% ซึ่งก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท อันนั้นน่ะมองคุ้มกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากกว่านะครับ ใครคิดเห็นยังไงนะครับกับคลิปนี้นะครับไว้เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ย Mr.O มีแนวคิดอะไรยังไงต่อเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในตอนหน้า นะครับมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาด้านใต้ล่างได้เลยครับขอบคุณครับ